สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Escape the Kitchen Obby ครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับเป็นการหลบหนีออกจากห้องครัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และบ่แปลกเลยที่เราจะอยู่ใน ปากคนนะคะ เฮ้ย ที่เขาอยู่ในปากคนบ่นี่ เชี่ยชิบหาย โอ้โห ดูฟันมัน มีแค่เล่มหน้าเล่มเดียวเนี่ยนะฟันกรามฟันหน้าล่างหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห นี่เหลือฟัน <laughs> เมกะวีฟ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่น obby แบบเพลินๆกันนะครับสำหรับ map การออกหนีจากห้องครัวครับทุกคน และห้องครัวเฮาเป็นห้องครัวที่แบบใหญ่มากๆเลยครับทุกคน และคนเนี่ยกำลังกินกล้วยอยู่ครับ โอ้โห ชุดของเขานี่เต็มไปด้วยชุดสีฟ้าลายจุดสีขาวเขาสิรอไปแล้วเราทำการกระโดดข้ามกล้วยไปเลยครับทุกคน อาจจะวาร์ปนี่กล้วยต้องบอกเลยว่ากล้วยแบบกล้วยบูดนะฮะทุกคน กินที่มีท้องเสียต้องบอกเลยบักนี้มันกินแบบบ่รู้เรื่องเอาละเขาจุด save ไปก่อนครับทุกคน เย้ โอ้ยฉันกลุ้มใจมากเลยค่ะเมื่อกี้อ่ะฉันกำลัง obby กล้วยแต่เกือบลื่นเพราะกล้วยมันแบบมันไม่มีความเป็นแบบแบนๆเลยนะคะ เอาละอันนี้มีความเป็นแบนๆนะเพื่อนตรงมาเลย อันนี้เป็นกุญแจนะฮะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวกุญแจหรือมีดวะ <laughs> คันมีดมันอาจจะเป็นแบบแง่งเป็นแง่งสินะทุกคนนะ เอาละกระโดดข้ามไปเลย โอ้โห มันเพิ่มความอยู่ตรงนี้ด้วย ว้า เฮ้อเอาเฮ้ย ตาย <laughs> ผมนึกว่าเขาสิโกง map ได้ทุกคนว่างั้นนี่ชีด เฮ้ยเกือบไปแล้วนะฮะทุกคน เอาละเดี๋ยวมาขามไม้ทุกคนทำการค่อยๆเดินไปนะครับเนาะอันนี้มีความเป็นหลุมเป็นบอนะครับเนาะเป็นหลุมเป็นพอเพราะมีความเอียงพร้อมจากนั้นทุกคนมาทำการสไลด์ลงไปตรงนี้ครับ เย้ โอเค จากนั้นเขาจะมาทำการไต่ไปบริเวณนี้ครับ รู้สึกว่าหมองนี้สิเป็นมอง เขาเอิ้นว่าหยังวะ มองเก็บมีดหรือเปล่าทุกคนประมาณนี้ โอ้โหตกตกตก จืบเลิศ โอ้เรียบร้อย เข้าดู save กันเลยชวาบเอาละ อันนี้มันเพิ่งจะออกจากปากฉันเมื่อกี้นี่นะ ฉันจะบอกเลยว่าพวกแกไม่รอดแน่ ฉันจะคว้าแกแล้วกลับมาอยู่ในปากของฉันเหมือนเดิมที่กะจะกินฉันเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องหาหมองทางลงก่อนหมองนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับนะทุกคน มีชีส มีเนื้อด้วยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วน่ากินมาก แต่ว่าเป็นชีสที่แบบน่ารังเกียจมากๆเลย เพราะว่าน่าจะเป็นชีสบูดทุกคน เอาละตอนนี้ทำการไต่ขึ้นชีสไปก่อนครับทุกคน ชีสมันเป็นแบบประมาณว่าวกไปวนมาครับ เอาละกระโดดข้ามไปเอามาจุดหอดใจระบาด <laughs> มันก็สูงสูงแท้ เอาละเรียบร้อย วู้ ชวาบก็จุด save ไปเลยนะฮะสำหรับใครที่มีเงินนะครับก็จะมี item อยู่ตามจุด save ต่างๆหน้าก็สามารถ ขึ้นไปรับซื้อได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ปืนเบอร์ช่อนะฮะ250 บาทนะฮะ สามารถซื้อได้เลย เอาละมาโซนเนื้อนะฮะอันนี้เนื้อวากิวนะทุกคน เนื้อวากิวต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อที่แบบสีแดงฉ่ำมากอันนี้มันเป็นสีเนื้อธรรมชาติครับ มีสารบอแรกซ์มีสารแต่งสีครับทุกคนขึ้นคืนกินไปต้องบอกเลยว่าท้องเสียตามเคย อันนี้ก็น่าจะเป็นซุปหรือเปล่าทุกคนซุปนะฮะตอนนี้ทำการไต่ซุปไปก่อนเลย ซุปมันอาจจะมีแบบพวกกระจกปิดข้างเทิงพร้อมนะครับเนาะเพื่อป้องกันการบูด อันนี้บ่น่าจะบูดแล้วกินได้บ่ท้องเสียครับ จากนั้นเขาจะเชฟแบบฉ่ำๆนะครับเนาะเอาละมาไต่ตรงนี้นะฮะโอ้โห ค่อนข้างที่จะขึ้นสนิมสนิม <laughs> สนิมปะนะ ค่อนข้างที่จะขึ้นสนิมเยอะพอควรนะ อันนี้นะ เอาละไต่ไปก่อนเลย เย่เขาจูเซฟไปแบบฉ่ำๆอันนี้คืออะไรอ่ะ ช้อนเหรออู้ช้อนย่างสูงอ่ะย่างใหญ่อ่ะทุกคน เย็ดเราจะข้ามไปยังไงเอ้ยบอกเลยว่ากันชีวิตจริงโตลงไปนี่กระดูกหักเอาละข้ามไปหมดนี่เดี๋ยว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 อุ้ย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 เกือบเกือบเกือบโอเคอ้าวมีคนตอบรับเรานะฮะฟิลทูเรลโทเรียได้ส่งคำความช่วยของคุณเอาละยอมรับไปเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนข้ามไปมองนี้ครับ อันนี้มันไปบ่ได้วะโอเค ตรงนี้นะไปได้ อันนี้มาโซนมองพิซซ่าแล้วครับทุกคน โอ้โหน่ากินนายมีลูกขวานลูกยังพร้อมทุกคน เห็นแล้วอยากเลยอ่ะ เอาละเข้าหมองนี้แล้วเข้ากับมาไต่หมองนี้ครับชวาบเรียบร้อย โอเคจากนั้นเขาดูเซตแล้วก็มาหมองชีสหมองชีสนี่ผม เอ๊ะ มันบ่ลงไปดิ เฮ้ย ทุกคนมันหลุมเป็นหลุมลงไปอยู่ อันนี้เขาก็ต้องระวังครับ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบสมจริงอยู่นิดนึงเนาะคันเขาตกลงไปเนี่ยเห็นว่ามีโอกาสที่จะตกลงไปฝั่งนั้นได้เราต้องคอยระวังหมองหลุมพวกนี้ดีๆเอาละชีสชีสหอมมากประเด็นชืบจากนั้นอะไรเนี่ยทุกคนมาสู่บริเวณหมองอ่างล้างจานแล้วมาที่นี่ อันนี้เป็นข้าวของครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าบักฮาเนี่ย มันกินแล้วมันบ่ล้างถ้วยจักเทียหมกไว้เป็น5 เดือน โอ้โหเว่าบาปกูหลายเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะพี่ตั้งว่าบักหลายอัน เอออันนี้มันคือแนวตักอีหยังวะแนวตักน้ำหรือเปล่า น่าจะแม่นละผมว่า เอาละเรียบร้อยยูฮูอันนี้ท่านี้น่าจะเป็นแบบทางยางไปทางนี้เนาะโอเค เอ้า ตาย อ๋อ โดดน้ำบ่ได้ตีความหมายอ่ะอุ้ยไงล่ะ น้ำนี่มันมีแบบ อะไรเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าอย่างวะน้ำสารพิษครับทุกคน เออ น้ำยาล้างจานเนาะครับเนาะว้าบคัน map นี่ผมเคยเล่นแล้วจังไดก็ต้องขออภัยนำนะครับนะเพราะว่าบางที่ผมอาจจะบ่รู้ไงว่าเคยเล่นเลยหรือเปล่า แต่ว่าเอาง่ายๆ map มันมีหลาย map เนาะอาจจะมีแกะอ่านอัปเดตใหม่ๆขึ้นมาก็ได้ครับทุกคนเพราะว่า map เนี่ยมันเป็น map ใหม่ไง โอเค ลูกศรเขาชี้บอกให้เข้าไปฟังนี่ครับว้าบเอาละขึ้นไปข้างเทิงครับ รู้สึกว่าเอ้ยอะไรอะอะไรอะไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนี้ <laughs> มันเป็นสีอ้าวมาแล้วว่ะต้องเป็นสีแปลกๆ เราจะเดินไปทางใหม่นะฮะทุกคนนะ ค่อยๆ นะจ๊ะ ชวา เออ รอดแบบหวุดหวิดนะจ๊ะ จากนั้นครับทุกคนมาขึ้นหม่องนี้ครับ อันนี้เป็นอีหยังนี่ โอ้โห เหมือนมาร์ชเมลโล่อะ ยี่ ขาวจั๊วะเลยอะ เอาละ เข้าจุดเซฟก่อนเลย และหม่องนี้เขาบอกให้ลงไปข้างล่างครับ อันนี้คืออะไรอะ ชวับ เออ ทุกคน เฮาเข้ามาสู่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่ามันอยู่มุมใดนะ เขาให้เฮาเข้าไปในห้องโถงนี่ เอาละ ตารางอันอีกแบบเดิมครับทุกคน อันนี้ดั้งเดิมเลย มีทุกแมป ต้องบอกก่อน ไปบ่ได้ว่าฝั่งนี้ รู้สึกว่าสิมีบาเรียกั้นไว้ครับทุกคน โอ้โห แมปค่อนข้างจะบั๊กนะฮะ จึ๊บ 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 เออ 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 นี่ บางทีเล่นไปก็ลุ้นไปนะทุกคน เอาละ ข้ามหม่องนี้ครับทุกคน แล้วเฮาเข้าจุดเซฟแบบฉ่ำๆ จากนั้นมาทำการไต่หม่องนี้ครับ จึ๊บ เอ้า อ๋อ มันมีลูกเล่นพร้อม ประมาณว่าหม่องใดเป็นหม่องที่ไปได้ ไปบ่ได้นะครับเนาะ หยุดก่อน ผมว่าต้องหม่องนี้ โอ้ บ่แม่นวะ มันจะเสียเวลานำหม่องนี้แหละ ชวับ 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 เออ นี่ นี่ วู้ เรียบร้อย เอาล่ะ จากนั้นครับทุกคนมาสู่หม่องโซนของเฟรนช์ฟรายนะฮะ นี่ โซนของเฟรนช์ฟรายของเฮาครับ ทำการข้ามไปเลย ตะแกรงนี่ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความโคลงเคลงอยู่นะทุกคน เห็นปะ เออ เอาล่ะ จากนั้นมาทำการไต่ขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้คืออะไรอะ แล้วเราจะข้ามไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ แปลกๆ อยู่ เฮ้ย นายไม่มีวันข้ามมาได้หรอกนะ มันสูงจะตายไป นายต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไป ไม่มีทาง ขึ้นไปยังไง เฮ้ย ทุกคน เอ้ย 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 รู้แล้ว รู้แล้ว ขึ้นจังซี่บ่ อ๋อ เป็นการไต่ ผมก็ว่าอยู่ งงมาตั้งโดนที่ว่าจะขึ้นจั่งใด แกนี่ต้องหัดใช้สมองคิดหน่อยนะ ดูถูกเกินไปละ เอาล่ะ จากนั้นครับทุกคนมาทำการข้ามไปหม่องนี้ครับ อันนี้ผมคิดว่าบ่น่าจะซูนได้นะ ซูนได้บ่ซูนได้ก็ต้องหลบหลีกก่อน นี่แหละผมบ่มักหม่องนี้เลยทุกคน มันต้องเป็นอิหยังมันลุ้นน่ะ อันนี้ไปได้ ผมว่าน่าจะสีเหลืองหรือเปล่า เฮ้ย สีเหลืองบ่ถืก ว่าหันสีใดวะ สีฟ้า สีนี้บ่ถืก ไปสีนี้ก็บ่ถืกอีก เอาละ สีฟ้าแล้วก็แดงครับทุกคน แดงแล้วก็เหลืองหรือเปล่า เหลือง เอ้า <laughs> ผิด เฮ้ย ชาตินี้คือสิบ่ได้ไปหม่องอื่นดอก เอาละ มาสีนี้บัดนี้ เอา สีนี้ก็บ่ถืก ฟ้าแดงฟ้านะ เออ น้ำเงินแดงน้ำเงิน โอเค แล้วก็มาแดง เออ เรียบร้อยครับทุกคน วู้ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮามาเคิ่งทางแล้วนะครับนะทุกคน เอาละ เหลืออีกอยู่มุมเดียวฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นการไต่ขนมปังไปนะครับนะทุกคน โอ้ เดินทีนี่ต้องบอกเลยว่าหอมมาก บอกเลยว่าคันเฮากินตัวน้อยปุ๊บ กินจั่งซี้ผมว่าอิ่มอะ เอาล่ะ จากนั้นเข้าจุดเซฟหม่องนี้ครับ เย้ เฮาจะลงไปยังไงอะ มาหม่องนี้ครับ อันนี้เป็นโซนช็อกโกแลตครับทุกคน โซนช็อกโกแลตนะฮะตรงนี้ แล้วก็จะไปยังไงเนี่ย อ๋อ เป็นการลุกเข้าไปฝั่งนี้ครับ ตกได้บ่นี่ เฮ้ย บ่ตกว่ะ ตรงกลางก็บ่ถืก อันนี้ก็ไม่ถูกนะฮะทุกคน เราจะลองไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย ตายตลอด ซ้าย ขวา อ้าว ขวาไม่ถืก โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะ รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้เล่นคนเดียวในแมปนี้นะ ชวบ นี่ ซ้าย ซ้าย อีกอันเนี่ย เอา เข้าซ้ายแล้วบัดตายอีก ถืกไปอีกวะนี่ ถูก เอาละกลางดิ ซ้าย ซ้าย กลางไม่ถูก ซ้าย ซ้าย ขวาไปเลย ขวา ถูกอยู่ แล้วก็กลางใช่ไหม อันนี้ต้องมาลุ้นนะ ว่าอันไหนมันจะถูก งั้นไปอันนี้เลยแล้วกัน เอา อันนี้ผิด ผมแบบโคตรเกลียดหม่องนี้เลย มันแบบ เป็นอย่างที่แบบบ่อยากผ่านหม่องนี้มากๆ ชวบ งั้นไปทางนี้ก่อนเลย อันนี้ก็ผิด กลางครับทุกคน กลางสองเทื่อ ชวบ นี่ แล้วก็มากลาง แล้วก็มากลาง เออ แบบนี้ครับผม จากนั้นเนาะ จะไปทางไหนต่อ อ๋อ ลูกบอลหม่องนี้ครับทุกคน เออ เอาละ มาโซนลูกบอล แต่ว่าครัวมันมีบอลให้ใส่นำอยู่ติวะ <laughs> แปลกประหลาดมากเลยนะ เอาละ จากนั้นทุกคนก็สิมาเข้าสู่โซนรีโมทนะทุกคน จื๊บ กระโดดข้ามไปเลย รีโมทเยอะมาก บ้านนี้คงจะรวยนะเนี่ย ซื้อโทรทัศน์มาหลายเครื่อง เออ เอาละ ข้ามตรงนี้ไปครับ แล้วก็ข้างล่างรู้สึกว่าสิมี เฮ้ย หมาบ่นั่นน่ะ เฮ้ย หมาหรือแมววะ เออ พวกเรากำลังนอนสบายอยู่เลย ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะได้กินข้าวไหมเนี่ยเจ้านายเนี่ย มีแต่กินหมดก่อนเลย เฮ้ย พวกแกเป็นแค่สัตว์เลี้ยง ฉันจะให้เมื่อไหร่ก็ได้ เรื่องของฉัน เราจะเอาเรามาเลี้ยงเพื่อ เอา ไม่ต้องเถียงกัน ขอแต่ว่าฉันออกจากห้องครัวไปได้ก่อน ชวบ เฮ้ย รู้สึกว่าห้องครัวนี่สิเริ่มมีความแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ คนที่อยู่ในห้องครัวนี่ค่อนข้างที่สิกินตะกละตะกลาม แล้วก็เลี้ยงหมาแมวแบบทิ้งนะเนี่ยนะ อันนี้คืออะไรอะ อะไรอะ ทุกคน เดี๋ยวนะ อู้ มีห้องลับด้วย เย็ด แล้วอะไรอะ อ๋อ ออกมาข้างนอกได้แล้วครับทุกคน โอ้โห สุดยอด ข้างในน่ะเป็นห้องครัว เอาละ สิขึ้นไปข้างเทิงครับ ผู้ใดนี่ เอ้ย เฮ้ย มันมาพร้อมกับลูก โอ้โหย โอ้ย นี่แกเป็นแม่หรือเป็นพ่อเนี่ย มีลูกสองคน แล้วแกจะทำอะไรลูกแกเนี่ย เดี๋ยวมันบีบคอลูกพร้อมบ่ เย็ด เอ้ยช่วยพวกเราด้วย มันกำลังจะกินพวกเรา หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันรู้แหละความจริงแกเป็นใคร เป็นปอบนั่นเอง กินคนสดๆ ไม่ใช่แค่กินคนนะกินลูกด้วยทุกคน โอ้โหไอ้นี่มันแบบตาถลนเลยอะทุกคน <laughs> คนนั้นแบบตายไปแล้ว <laughs> หลับไปแล้วครับ โอ้โห ทุกคนก็จบไปแล้วครับสำหรับ map การ obby เล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับการเอาออกจากโรงอาหารไม่โรงอาหารห้องครัวครับทุกคน ก็สิประมาณส่ำนี้ครับเป็น map ที่เล่นเพลินๆได้นะครับสามารถเล่นกับหมู่ได้พร้อมสำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมกับ map น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอ map ใหม่อื่นๆที่น่าสนใจอีกครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วนะโชคดีแล้วกันเพื่อนไปสวรรค์นะเพื่อนหลับไปละ <laughs>